เป็นหมู่เนาะ
ครับ
ยังเครียดหนาวก็จะเนี่ยนะ
ครับเพราะมันจะชอบชอบความร้อน ถ้าเปิดไฟ มันถ้ามันจืด จืดมัน
โอ้น่าฮักเนาะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ดำ
อืม โอ้นี่เรื่องเยอะเลยเนาะ
มันเป็นลูกมันครับ
อันนี้อายุสักกี่ปีนะครับ
ตัวนี้เอ่อประมาณนะครับประมาณปีเกิงครับ ที่เขาผสมพันธุ์ได้ก็ประมาณสิบเดือนขึ้นไป
อืม
ครับ
อ๋อบอลเลยบอล
อ๋อเป็นไข่ใช่เนี่ยเนาะ
ครับเป็นไข้หนังนะครับ
อ๋อ
ไข้หนัง ต้องต้อง เราจะต้อง ผมน้ำเพิ่งจุ่มๆอยู่ตลอดเวลา
วิ่งน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกลไกป้องกันตัว
อืม
ครับนี่ก็จะมีแมนหัว
อืม
เขาจะวิ่งเพราะว่าเขาจะป้องกันตัวอันนี้แมนหัว
เอ่อปกติมันจะเป็นเจ้านี่มั้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับปกติเป็นจี้
ไข่ตัวหนึ่งก็จะออกลูกลูกหนึ่งตัวเนาะ
หนึ่งตัว ใช่ครับผม
อันนี้กี่วันนะครับ
อันนี้ออกวันนี้เลยครับอันนี้อายุหนึ่งวันแล้วกำลังออกนะครับ
อันนี้กำลังจะออกกำลังจะออกจากไข่ อ๋ออันนี้ การกำเนิด
เสร็จแล้วเขาก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาออกมาเองครับถ้าเขาแข็งแรงเขาจะออกมาเองและสนะนอนหงายขึ้นไข่แดงเขาดี
อ่าเราจะพบกับ แฝดสยามนะครับครั้งแรกครั้งแรกของฟาร์มนี้ แฝดสยามตัวแรกนะครับ วันนี้จะพบกับ กิ้งก่านะฮะที่ออกจากไข่ใบเดียวแล้วก็ออกมาแฝด ลำตัวติดกันนะเรียกว่าแฝดสยาม อืม ตอนนี้ลำตัวติดกันนะเกิดมาได้ประมาณ สามวัน
สามวัน
เกิดจากไข่ใบเดียว อันนี้ส่วนส่วนต้องมันติดกันเหรอพี่
เอ่อตั้งแต่อกครับอกไปจนถึงสะดือ
สองจุดเกิดเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์นเรนทร สิบหก
อ๋อช่วงต้องติดกันเนาะ
กับตั้งแต่สะดือไปถึงอก
อืม แต่ส่วนอื่นสมบูรณ์หมด
ก็สมบูรณ์หมดเลยบ่มีตรงไหนที่พิการเลยนะ ก็ป้อนอาหารเสริมมากินได้อยู่
อ๋อจะติดกันช่วงหน้าท้องเนาะ
อืมตั้งแต่อก
ถอยขึ้นหน่อย มันมันมันไม่ขี่กันเหรอฮะดูดูแล้ว
มันเออมันจะต้องตะแคงอยู่
ตะแคงอยู่เนาะแต่แต่แข็งแรงละ
อ่า อ่าแต่แข็งแรงแล้วเลยเริ่มกินอาหารแล้วก็มันตักต้องต้องต้องตะแคงอยู่
อืม
มันก็มันก็สี่ขาใช่ไหม
เออ
อันนี้จะกอดกันไหมไงเพราะมันลงไม่ไปได้
ใครใครว่าเปลี่ยนกันขึ้นกันลง
ใช่ใช่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะกินอาหารตรงนี้ได้ จะเป็นหลักหลายหมื่นนะครับ แต่เนี้ยก็ก็เพิ่งเพิ่งเห็น ส่วนใหญ่มันมีนะพบพบได้น้อยมาก แล้วก็จะตายในไข่ก่อน
อืม
นะครับ จะตายในไข่จะไม่มีชีวิตรอดออกมาได้
อันอันนี้ถือว่ามีโอกาสรอดไหมครับ
อ่าตามในประเมินนะครับ ประมาณ สาม วันถึง สี่ วันเนี่ยมันมีการกินและมีการถ่ายนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามปกติของของตัวปกตินะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเจริญเติบโตได้
อันนี้ถือถือเป็นครั้งแรกที่ว่า มีไข่ใบเดียวแฝดแล้วก็ลำตัวติดกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า ในกลุ่มนะฮะที่ผู้เล่นเนี่ยมีหลายหมื่นคนเลยนะครับ ก็เพิ่งเห็น ครั้งนี้ครับที่เห็นเพิ่งเห็นที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในรอบ ห้าหกปีมาแล้วนะครับ ยังไม่มีใครเอามาโพสต์ลงเลยนะครับ
กิ้งก่าพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ถ้าชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียก Bearded Dragon นะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็มังกรเครา ก็เป็นกิ้งก่าทะเลทรายนะครับ สัญชาติจากออสเตรเลียครับ
รอดแล้วเนาะ
ครับรอดครับที่รอดเพราะว่า เขาที่เขาก็น่าจะกินกินอาหารได้เพราะว่ามัน เขาสามารถตะแคงยี่ได้
เออรอดแล้วรอดแล้ว
<laughs>